เนี่ย
ความพระอาจารย์เปิดเลย มีอยู่แล้ว
หล่อนะเอาแจ๋วเลยนะ เดี๋ยวขอดูถึงเอ้ยเดี๋ยวก่อนนี้กันนะ ว่างๆไม่ทำอะไร ดีกว่านั่ง
แสงรอด้วย
แจ๋วเลยนะแจ๋วไหม สวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้ทนายเดชาอยู่ที่ช่อง8นะฮะ รอฟังการแถลงข่าวของฟิล์มรัฐภูมินะครับ รอการฟังแถลงข่าวนะครับ นะเรื่องคลิปเสียงเรียกเงิน20 ล้าน จากบอสดิไอคอน นะครับคุณฟิล์มรัฐภูมิเตรียมรอแถลงข่าวอยู่ช่อง8ครับตอนนี้นักข่าวเต็มเลยครับ นะพี่เดก็มาออกรายการที่ช่อง8เนี่ยต่อจากคุณฟิล์มนะเดี๋ยวคุณฟิล์มออกรายการเสร็จบ่าย 3:30 น.พี่เดก็ออกรายการต่อก็คุยเรื่อง คดีทนายตั้มคดีคุณสนธินะฮะอันนี้ก็จะเล่าให้ฟังว่า นะครับเมื่อสักครู่นี้ได้คุยกับทนายตุ๋ย นะครับทนายตุ๋ยก็เป็นทนายความของคุณหนุ่มกรรชัยรับมอบอำนาจไปแจ้งความที่กองปราบ นะครับว่ากรณีมีนะครับดาราดัง นะครับคุณฟิล์มนะครับแล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิง นะครับนะกอไก่นะครับร่วมกัน ไปแอบอ้างชื่อ ของคุณหนุ่มกรรชัยว่ามีการพูดคุยกันแล้วว่าถ้าจะมาออกรายการโหนกระแสก็จะนะต้องเสียเงิน20 ล้านอะไรต่างๆนะครับซึ่งคุณฟิล์มก็เตรียมแถลงข่าวว่าเป็นลักษณะ คลิปตัดต่อ โดยอ้างว่าเป็นคลิปตัดต่อนะครับซึ่งการว่าเป็นคลิปตัดต่อเนี่ยมันพิสูจน์ง่ายครับคือผมเคยดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องคลิปมาก่อนสมัย คุณเต้มงคลกิจนะครับนะคุณเต้มงคลกิจเคยข่มขู่ผมจำได้ไหมแล้วก็ส่งคลิปไปออกไทยรัฐ นะกองพิสูจน์หลักฐานก็สามารถพิสูจน์ได้ไม่ยากว่ามีการตัดต่อหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องคลิปตัดต่อเนี่ยผมว่าดูแล้วมันไม่ยุ่งยากนะครับคดีนี้นะครับมันก็มาจาก วาทะเด็ดของเขาเรียกอะไรบอสพอเคยบอกว่า เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ก็คือแฉทีละคนทีละคนใครที่ไปตบทรัพย์ไปเรียกเงินเรียกทองอะไรต่างๆกอไก่ใครตะใครหลายๆคนนะครับที่แม้กระทั่งทนายดังก็ถูกกล่าวหาว่าเรียกเงินเรียกทองเนี่ย นะครับทางบอสพอเนี่ยแกก็บอกจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง แกคุยกับใครแกบันทึกเสียงหมดเลยโอ้โหเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะ ในยุคนี้นะครับถ้าจะคุยกับใครเนี่ยอย่าคุยเรื่องผิดกฎหมายอย่าคุยเรื่องผิดศีลธรรมอย่าคุยเรื่องตบทรัพย์เรียกตังค์ นะครับเป็นชู้กับเมียชาวบ้านเรื่องต่างๆต้องระวังนะครับเพราะฉะนั้นคดีของคุณฟิล์มเนี่ย แล้วก็นางสาวอีกคนหนึ่งนะผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะครับก็มีการพูดคุยว่าจะมาออกรายการโหนกระแส20 ล้านเนี่ยนะครับนะก็ทำให้คุณหนุ่มกรรชัยนี่ลมออกหูเลยส่งทนายตุ๋ยไปแจ้งความที่กองปราบเรียบร้อยแล้วนะส่วนคดีนี้จะมีความผิดฐานอะไรนั้นก็ต้องว่ากันไป นะครับถ้าเราไปเรียกเงินเรียกทองเนี่ย นะจาก บอสของ ดิไอคอนเนี่ยผมก็ทราบว่าบอสคนนี้คือใครนะ ไปเรียกเงินเขาว่าจะออกรายการโหนกระแสต้องไปจ่าย20 ล้านสมมุติว่ามันไม่เป็นความจริง บอสของดิไอคอนที่โดนเรียกเงินเนี่ยก็จะเป็นผู้เสียหายในคดีฉ้อโกงก็ต้องมอบหมายให้ทนายอ๋องเนี่ยมาแจ้งความดำเนินคดีเขาเรียกว่าข้อหาพยายามฉ้อโกง นะคือไปหลอกลวงเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้ตังค์นะเขาเรียกว่า พยายามฉ้อโกงรับโทษ2 ใน 3ฉ้อโกงเนี่ยจำคุก3 ปีรับโทษใน3ก็คือ2 ปี นะครับข้อหานี้ก็สามารถแจ้งความได้ต้องแจ้งความภายใน3 เดือนนับแต่รู้เรื่องความผิดและรู้ตัวผู้กระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 96 เพราะฉะนั้นสมมุติว่าข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้นะครับ พี่เดก็จะให้ความรู้ทางกฎหมายก็สามารถไปแจ้งความได้เลยแจ้งความว่าพยายามฉ้อโกงถามว่าคุณหนุ่มกรรชัยได้รับความเสียหายไหมได้รับความเสียหายต่อชื่อเสียง ดำเนินคดีได้ทั้งทางแพ่งและทางอาญาเรียกได้ทั้งสองอย่างเลยคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยสามารถเรียกได้ทั้งทางแพ่งและทางอาญาทางแพ่งก็เรียกค่าเสียหายครับ นะเขาเรียกว่ากล่าวไขข่าวแพร่หลายซึ่งข้อความอันฝ่าฝืนต่อความจริงคือเท็จ ต่อบุคคลที่3โดยประการที่น่าจะทำให้คุณหนุ่มกรรชัยเสื่อมเสียชื่อเสียงเกียรติยศ นะ ทางทำมาหาได้ก็สามารถฟ้องเรียกค่าเสียหายได้เยอะเลยอาจจะฟ้อง20 ล้านก็ได้นะอันนี้เป็นการฟ้องทางแพ่งเขาเรียกว่าในความผิดฐานละเมิด นะกล่าวไขข่าวแพร่หลายด้วยข้อความอันฝ่าฝืนต่อความจริงเพราะคุณหนุ่มไม่เคยเรียกตังค์20 ล้าน นะครับนะผมเคยแนะนำเคสไปให้คุณหนุ่มออกรายการหลายก็ไม่เคยเรียกตังค์นะครับเพราะคุณหนุ่มไม่เป็นพิธีกร นะครับไม่ใช่รับจ้างแฉรับจ้างอวยไม่ใช่บางรายการเขาเก็บครั้งละ600,000แต่หนุ่มกรรชัยไม่เคยเก็บนะ บางรายการเนี่ยผู้บริหารดิไอคอนไปออกเนี่ยเก็บ600,000 600,000ต่อเทป นะครับรับจ้างอวย นะครับรับจ้างอวยมีเยอะรายการโทรทัศน์ดังๆเนี่ยเทปละ600,000นะครับแต่หนุ่มกรรชัยไม่เคยเก็บนะผมยืนยันได้เลยในฐานะที่รู้จักกับหนุ่มกรรชัยมานานเนี่ยผมขอยืนยันเลยว่าหนุ่มกรรชัยไม่เคยเรียกเงิน นะครับเพราะเขาได้ค่าโฆษณาสปอนเซอร์อะไรอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องมาทำหากินในเรื่องที่สกปรก นะบนความทุกข์ยากของประชาชนเพราะฉะนั้นบอสของดิไอคอนก็สามารถแจ้งความดำเนิน นะครับกับบุคคลที่ ไปหลอกลวงว่าคุยกับหนุ่มกรรชัยเรียบร้อยแล้วออกรายการโหนกระแส20 ล้านเนี่ยสมมุติเป็นเรื่องจริงนะเป็นเรื่องสมมุตินะ ก็มีสิทธิ์ในการแจ้งข้อกล่าวหาได้พยายามฉ้อโกง นะครับนะความผิดฐานฉ้อโกงก็ผู้ใดแสดงข้อความเท็จปกปิดความจริง นะอันควรบอกให้แจ้งผลจากการหลอกลวงได้ทรัพย์สินไปเรียกว่าความผิดฐานฉ้อโกงนะครับนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจนะส่วนผู้หญิงอีกคนไปร่วมกันด้วยก็เป็นตัวการร่วมกันพยายามฉ้อโกงส่วนคุณหนุ่มกรรชัยก็อาจจะแจ้งความข้อหาหมิ่นประมาททางอาญาก็ได้เพราะเป็นการใส่ความยืนยันข้อเท็จจริงในทางร้ายว่าจะออกรายการโหนกระแสต้องเสียเงินเท่านั้นเท่านี้ทำให้ภาพลักษณ์คุณหนุ่มเสียหายนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของคดีหมิ่นประมาทแล้วก็อาญาอย่างอื่นก็น่าจะเป็นเรื่องอะไร นะดูแล้วน่าจะเป็นเรื่องหมิ่นประมาทหรืออาจจะเป็นพรบคอมพิวเตอร์ไหมนำเข้าข้อมูลเท็จโดยทุจริตโดยหลอกลวง โดยประการที่น่าจะทำให้ บุคคลอื่นได้รับความเสียหายหรือไม่ก็แล้วแต่กองปราบเขาจะแจ้งข้อหาอะไรแต่ข้อหาแรกก็น่าจะเป็นเรื่องการหมิ่นประมาท นะมาตรา326นะครับก็ว่ากันไปนะครับทุกวันนี้เรื่องการตบทรัพย์มันเยอะ นะตบทรัพย์ตบอะไรต่างๆมันเยอะนะทำไมนิยมนะเพราะอะไรมันรายได้ดีหรือไงก็ไม่รู้นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะสมัยนี้เนี่ยตบทรัพย์เยอะ นะรับจ้างออกสื่อรับจ้างนะแถลงข่าวรับจ้างไปยืนอยู่หน้ากองปราบจนเดี๋ยวนี้กองปราบถึงขนาดประกาศห้ามทนายห้ามนักร้องห้ามอินฟลูเอนเซอร์ห้ามคนดังนะครับ พาคนมาแถลงข่าวที่กองปราบเพราะอะไรไปเรียกเงินเรียกทองเขาท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็เลยประกาศว่าห้ามคนดังใครก็ใครแล้วแต่เนี่ยไปรับจ้างคนมาแล้วก็เอามาแถลงข่าวหน้ากองปราบห้ามแล้ว เพราะฉะนั้นต่อไปนะครับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่าใครอยากจะแจ้งความก็ไปแจ้งเองเลยครับไม่ต้องผ่านนายหน้า ไม่ต้องผ่านคนกลางนะครับเพราะทุกวันนี้ธุรกิจรับจ้างแถลงข่าวนะรับจ้างเป็นข่าวรับจ้างออกทีวีรับจ้างอวย นะรับจ้างยื่นคำร้องต่างๆนี่รายได้ดี นะครับร่ำรวยกันเป็นแถวนะครับบางคนก็ครั้งละ 300,000 200,000 300,000 แต่พี่เดไม่เคยทำนะ ไม่เคยทำเรื่องอะไรที่สกปรกพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้น นะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของประชาชนเดี๋ยวนี้นะครับ ทนายก็มีปัญหาไปหลอกลวงลูกความนะถูกกล่าวหาหลอกลวงลูกความพระก็ปีนเสาไฟฟ้า พระบางคนก็แกล้งทำเป็นคนพิการนะครับ พิธีกรก็กลายเป็นพวกแชร์ลูกโซ่โอ้โห ดารากลายเป็นแชร์ลูกโซ่ นะครับหมอดูก็กลายเป็นพวกฉ้อโกงประชาชน นะครับหลอกเกี่ยวกับเรื่องอะไรอะฮวงจ้งฮวงจุ้ยอะไรต่างๆคือเดี๋ยวนี้ในคุกนี่มันมีทุกอาชีพ นะครับหลอกร่วมลงทุนหลอกนู่นหลอกนี่ต่างๆทนายบางคนก็ไปมีปัญหากันหมดนะครับทุกนั้นเดี๋ยวนี้นะครับการใช้ชีวิตนี่มันยุ่งยากเหลือเกินพี่เดในฐานะที่ประกอบวิชาชีพทนายความเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ก็จัดรายการทุกวันก็อยากจะเตือนสติ นะเตือนภัยพี่น้องประชาชนว่าจะต้องระมัดระวัง นะครับนะ ใครโดนหลอกโดนอะไรต่างๆก็แจ้งความได้เลยนะครับนะตอนนี้ก็คดีความเรื่องหลอกลวงมันเยอะเมื่อเช้าเนี่ยผมไปฟ้องคดีนะครับ จำเลยเนี่ยถูกกล่าวหาว่าฉ้อโกง นะครับจำเลย2คนตกร่วมกันฉ้อโกงอ้างตัวเป็นลูกหลานเจ้าสัวอ้างตัวว่าตัวเองจัด เขาเรียกว่าจัดคอนเสิร์ตอ้างตัวว่าบัญชีตัวเองถูกล็อกธนาคารล็อก ผู้เสียหายลูกความผมก็เป็นคนมีเงินมีฐานะก็ยอมส่งมอบเงินให้ประมาณ5 ล้านบาท นะครับวันนี้มาขึ้นศาลเขาจ้างทนายความจำเลยมาเขาซักว่าไง ให้โดยเสน่หาให้โดยเสน่หาสู้คดีเหมือนเพื่อนผมเลยทนายตั้มจุกรู้ นะเขาฟ้องฉ้อโกงจะต่อสู้ว่าให้โดยเสน่หา เอาภาพไปกินข้าวด้วยกันซื้อนาฬิกา ฉลองวันกงวันเกิดต่างๆเอามาสู้นะฮะ ท่านผู้พิพากษาบอกอะไร มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประเด็นเลยนะ เขาบอกว่าคุณเอาไปฉ้อโกงเขา นะไปหลอกลวงว่ามีการทำธุรกิจเกี่ยวกับคอนเสิร์ตตกลงคุณมีไหมคุณพยายามจะถามเป็นเรื่องให้โดยเสน่หาศาลท่านก็คงจะรับมุกทันน่ะเพราะเดี๋ยวนี้ก็ใครๆก็อ้างเสน่หากันหมดอ่ะแม้กระทั่งทนายตั้มเพื่อนผมก็ยังอ้างครับ71 ล้านก็เสน่หา เสน่หามันเยอะคือเดี๋ยวนี้ใครๆก็เสน่หาเนี่ยวันนี้ผมไปฟ้องฉ้อโกงบอกว่า โจทก์กับจำเลย มีลักษณะเป็นชู้สาวกันนะไปเที่ยวด้วยกันไปอะไรต่างๆใช้จ่ายด้วยกันเอาเงินที่ให้มา 4-5 ล้านไปกินไปเที่ยวหมดแล้วศาลบอก <coughs> จำเลยพอเถอะ นะทนายจำเลยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประเด็นแล้วเขาบอกว่าคุณฉ้อโกงคุณไปโกหกว่าคุณ ร่วมจัดคอนเสิร์ตและคุณไปโกหกว่าบัญชีคุณถูกอายัดซึ่งมันเป็นจริงหรือเปล่าถ้าไม่จริงก็ฉ้อโกงแล้วอ่ะคุณจะไปต่อสู้เสน่หาอะไรไม่ได้ นะครับคดีทนายตั้มนี่ก็เป็นบรรทัดฐานนะครับเวลาใครจะโกงใครก็อ้างเสน่หาเพราะฉะนั้นคดีทนายตั้มเนี่ยอ้างเสน่หาจะไปรอดหรือไม่รอดก็อยู่ที่ศาลตัดสิน นะพี่เดก็มีหน้าที่นำเสนอเรื่องราวต่างๆก็อย่าเอาทัวร์ลงมาให้พี่เดเลยพี่เดก็ให้ความรู้ ก็เอาข้อมูลของทนายตั้มเข้ามานะครับแล้วก็มาให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าเขาสู้คดีแบบนี้ส่วนจะไปรอดหรือเปล่ามันก็ขึ้นกับว่ามันสมเหตุสมผลไหมมันน่าเชื่อถือไหมก็แล้วแต่ศาลจะตัดสินอย่างไร นะครับทนายตั้มก็คงต้องติดคุกอีกยาวอย่างน้อยๆไม่ต่ำกว่า 2-3 เดือน นะเมื่อกี้ฟังทนายสายหยุดทนายตั้มไอ้ทนายของทนายตั้มเล่าให้ฟังว่าทนายตั้มยังไม่ยื่นคำร้องขอประกันตัวเพราะอะไร ก็อยากจะประกันตัวเมียก่อน พอหลังจากที่อัยการฟ้องเรียบร้อยแล้วค่อยยื่น ให้มันเสร็จสิ้นการสอบสวนก่อนส่วนเมียก็เครียดครับเพราะติดคุกทั้งผัวทั้งเมียแล้วไม่มีใครเลี้ยงลูกเลย ลูก3 คนอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจนะ ใครจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างๆก็อย่าไปถึงขนาดด่าพ่อล่อแม่เขาเลยนะเห็นมีรายการหนึ่งไปถึงขนาดด่าพ่อล่อแม่ทนายตั้มอันนี้ก็เกินไป นะครับวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์อะไรต่างๆก็วิเคราะห์เฉพาะตัวเขาสองคนผัวเมียเป็นผู้ต้องหาก็เอาก็ว่ากันไปอย่าถึงขนาดไปด่าพ่อแม่เขาเลยครับ นะครับคือเอาพอสมควรโซเชียลเดี๋ยวนี้มันล้ำเส้น เราพอสมควรเราดูข่าวดูอะไรก็ไม่ใช่เรื่องอะไรของเราหรอกเราก็ไม่ควรที่ต้องถึงขนาดนั้นอันนี้ก็ฝากไว้นะ พี่เดก็ยังไงอ่ะ ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเดี๋ยวนี้การวิพากษ์วิจารณ์มันล้ำเส้นเกินไปอ่ะคนถูกแจ้งข้อกล่าวหาก็ไปตัดสินแล้วเป็นโจรไปอะไรบ้าง นะบางคนก็เป็นโจรอยู่แล้วยังไปตัดสินโจรรุ่นน้องก็มีแบบนี้ก็เยอะนะครับทั้งๆที่เราก็เป็นรุ่นพี่ไม่น่าจะวิจารณ์รุ่นน้องเลยแบบนี้ก็เยอะบางคนก็ข่มขู่พี่เดจะฟ้องแบบนั้นแบบนี้นะพี่เดกลัวกลัวกลัวจนไม่รู้จะกลัวยังไงแล้วเนี่ยกลัวมากเลย นะครับผมเองเนี่ยนะเรียนจบกฎหมายมาเนี่ยเวลาผมพูดผมอะไรเนี่ยผมต้องคิดก่อนแล้ว ถ้าอันไหนมันผิดกฎหมายผมไม่พูดหรอกสิ่งที่ผมพูดไปก็แสดงว่าอะไรก็ต้องมั่นใจแล้วเพราะฉะนั้นใครจะมาขู่ฟ้องร้องผมปิดปากผมไม่กลัวหรอกครับ นะครับผมไม่กลัวที่ไม่กลัวนี่ไม่ใช่อะไรนะครับผมพร้อมต่อสู้และผมมั่นใจว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยเป็นประโยชน์กับประชาชน นะครับและก็ฝากไปยังพี่น้องสื่อมวลชนนักข่าวผู้จัดรายการทั้งหลายนะครับ นะพวกคุณไม่ใช่ผู้พิพากษาเวลามีคดีความเนี่ยคุณอย่าเพิ่งไปตัดสินเขา ไม่ว่าคดีไหนทั้งนั้นนะดิไอคอนเอ่ยแม่ตั๊กป๋าเบียเอ่ยทนายตั้มเอ่ยฟิล์มรัฐภูมิเลยครับไม่ต้องตัดสินครับ เรามีหน้าที่นำเสนอมันเกิดอะไรขึ้น นะครับเราไม่มีหน้าที่ไปตัดสินครับแบบนี้โกงกันโชคอะไรต่างเราไม่ได้ อย่าไปตัดสินเขา เวลาคุณโดนตัดสินบ้างบอกโอ้ยคุณเป็นคนโกงเนี่ยลมออกหูแล้วครับผมจะฟ้องคุณอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเองเนี่ยไม่ใช่ศาลนะและไม่เคยบอกว่าใครผิดใครถูก อย่างเรื่องทุกเรื่อง แม่ตั๊กป๋าเบียร์ดิไอคอนก็หมายถึงว่าเขาตกเป็นผู้ต้องหา ส่วนจะผิดจะถูกก็ต้องรอศาลตัดสิน นะทุกคนเนี่ยเป็นแค่ผู้ถูกกล่าวหายังไม่มีการสั่งฟ้องอัยการก็ยังไม่ฟ้องศาลก็ยังไม่ตัดสินเพราะนั้นเราดูข่าวแล้วก็มองกลางๆพอเราไปแสดงความคิดเห็นไปด่าคนนั้นคนนี้เขาก็ฟ้องเอา พอฟ้องเอาเราก็ต้องรับหมายศาลส่วนพี่เดเนี่ยไม่เคยฟ้องใคร นะครับเพราะฉะนั้นก็ใครที่ดูรายการพี่เดต้องเข้าใจด้วยไม่ใช่วันๆเอาทัวร์มาลงพี่เด เนี่ยอย่างเมื่อวานนี้ก็บล็อกไปเยอะแยะเลยนะ FC หายไปหลายคนเลยเพราะว่าแอดมินเขาบอกว่าเข้ามาด่าพี่เดใช้คำพูดไม่สุภาพเรียกไอ้เรียกอะไรต่างๆก็โดนบล็อกไปหลายคนก็เลยเราไม่ได้เจอหน้ากันเลยนะคิดถึงแย่เลยนะหลายคนเนี่ยบล็อกไปเมื่อวานนี้บานเลย นะเลยไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันเลยก็บอกแล้วรายการพี่เดชอบก็เข้ามาแต่อย่าเข้ามาด่าพอมาด่าปุ๊บแอดมินเขาก็บล็อกเราก็ไม่ได้เจอหน้ากันอีกแล้วชุกรูนะครับนะผมไม่ฟ้องใครอะไรใครหรอก นะครับแต่ว่าก็อยากจะฝากว่าอะไรนะให้เกียรติกัน ถ้าอย่างพี่เดถ้าเราไม่ชอบว่าพี่เดพูดอะไรก็ไม่เป็นไรแต่อย่ามาด่าผมไงเราก็เลื่อนไปดูช่องอื่นซะ นะครับตามสบายนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ นะครับผมก็ตรงไปตรงมาใครชอบก็เข้ามาไม่ชอบก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวรอแถลงข่าวของ ฟิล์มรัฐภูมิเนี่ยครับเนี่ยรอเนี่ยครับ ว่าเขาจะว่ายังไงอ่ะ อีกเรื่องนะครับความคืบหน้าคดีทนายตั้มนะครับ รายงานข่าวล่าสุดบอกว่าโดนแจ้งข้อหากำลังจะโดนแจ้งข้อหาเพิ่มอีกคดี39 ล้าน กรณีที่ว่าถูกกล่าวหาว่าไปหลอกลวงเกี่ยวกับเรื่องสแกมเมอร์อะไรต่างๆเนี่ย นะครับแล้วก็ได้เงินได้ทอง39ล้านเห็นได้ข่าวมาเมื่อกี้นี้ นะคุยกับแหล่งข่าวตำรวจเขาจะแจ้งความทนายตั้ม39ล้านเพิ่มมาอีกจากเดิม71 9ล้านแล้วก็13ล้านอันนี้รวมอีก39โอ้โหนี่จะ200ล้านแล้วนะ รวมไปรวมมาเนี่ยทนายตั้มอันที่แล้วโดนไป3กรรม แล้วก็ถ้ารวมฟอกเงินด้วยก็4กรรมแล้วนี่จะเพิ่มก็เป็น5กรรม นะสมมุติว่าทำผิดก็ติดหัวโตแต่ก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะเอาคุยกันกลาง เขาจับได้แล้วใน นุอะไรเนี่ยจับได้แล้วนะครับนะฮะนะครับเดี๋ยวดูข่าวแป๊บหนึ่งมีความคืบหน้ามาวันนี้เรื่องทนายตั้มนะ นะครับว่ากันมานะครับ มีอะไรบ้างครับ นะครับเดี๋ยวดูนะฮะ นะครับเนี่ยครับทนายตั้มแล้วก็นายนุกษาวันนี้โดนจับมาแต่แหล่งข่าวตะกี้แหล่งข่าวตำรวจที่ผมได้มาเขาบอกว่า ให้การปฏิเสธไม่ยอมให้การเลยตำรวจไม่ได้ประโยชน์เลยครับสองคนนี้เขาบอกเป็นคนสนิทของทนายตั้ม นะครับนะก็โดนข้อหาพรบคอม ด้วยแล้วก็โดนข้อหาอาจจะเป็นการร่วมกันฉ้อโกงด้วย นะครับเนื่องจากว่าเคยไปลงประจำวันไว้ที่โรงพักบางซื่อ นะครับนะแล้วก็เอาประจำวันนี้ไปส่งไปหลอกลวงผู้เสียหายก็คือพี่อ้อยนะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่า สุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไร นะทนายตั้มนี่ก็โดนไปเท่าไหร่ นะ3 กรรมฉ้อโกงอันนี้เพิ่มเป็น4แล้วก็มีฟอกเงินอีกโอ้โห หนักนะหลายข้อหานะ ส่วนจะผิดจะถูกนะครับก็รอศาลตัดสินนะครับก็ให้ความเป็นธรรมทุกคนเนี่ยผมไม่เคยเข้าข้างไม่เคยทำผิดเป็นถูกทำถูกเป็นผิดนะเหมือนกับที่บางคนก็ใส่ร้ายผม ถึงแม้ผมจะเป็นเพื่อนทนายตั้มนะครับ เราก็ไม่เคยจะคิดจะเข้าไปช่วยทำผิดเป็นถูกทำถูกเป็นผิดอะไรไม่มี วันนี้ทนายสายหยุดก็ออกรายการโหนกระแสก็พูดดีนะแกพูดเป็นธรรมชาติหมดเลยว่าแกสู้คดีอย่างไรยังไงนะ เป็นคดีฉ้อโกงปกติธุระหรือไม่อย่างไรแกอธิบายเป็นฉากๆสายหยุดแกน่ารักวันนี้ผมก็โทรคุยกันนะครับแกให้สัมภาษณ์ดีนะครับว่าเนี่ยแกทนายตั้มต่อสู้แบบนี้นะ เอาเงินมาแล้วก็ไม่ได้พูดถึงว่าจะเอาคืนไม่ได้พูดถึงกำไรไม่ได้พูดถึงหุ้นส่วน มันก็คลุมเครือพอคลุมเครือปุ๊บเนี่ย นะแนวทางการต่อสู้ของเขาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องการฉ้อโกงหรือเปล่าก็ต้องไปพิสูจน์กันในชั้นศาล อันนี้แนวทางการต่อสู้เขาเปิดประเด็นเลย นะมีแชทมีคลิปมีอะไรต่างๆก็เดี๋ยวว่ากัน นะครับเรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆก็ต่อสู้ไปนะค่าออกแบบรถเบนซ์มีส่วนต่างก็เป็นค่าคอมมิชชั่นค่านายหน้าหรือจะเป็นค่าหัวคิวก็ว่าไปมันก็จะเป็นเรื่องทางแพ่งเพราะฉะนั้นแนวทางการต่อสู้ของทนายสายหยุดในรายการโหนกระแสก็ถือว่าเขาก็ ต่อสู้ได้สมเหตุสมผลส่วนศาลจะเชื่อใครอย่างไงใครจะแพ้ชนะเราก็รอว่าคดีขึ้นสู่ศาลแล้วใครจะแพ้ชนะ นะครับก็ว่ากันต่อไปนะครับ นะฮะก็ทนายสายหยุดก็ถือว่าเป็นทนายที่ใช้ได้นะ ผมก็รู้จักน้องคนนี้มานานแล้วตั้งแต่เมืองกาญจน์มีคดีชนกันหลายคดี นะคดีที่ผมชนกับทนายสายหยุดเยอะ น้องสายหยุดเป็นคนน่ารัก ก็พูดจาเนอๆหน่อยฉายาก็ทนายปาเกียวหน้าคล้ายๆกับปาเกียวนะครับวันนี้แกก็พูดจาดีนะ นะ นะฮะนะครับนี่นะเดี๋ยวก็คงจะเริ่มแล้วมั้ง ฟิล์มก็คงจะเริ่มให้สัมภาษณ์แล้วเนี่ยผมก็อยู่ช่อง8เนี่ยเขาเพราะว่าฟิล์มก็เป็นส่วนหนึ่งของ RS เขาเลยมาแถลงข่าวที่นี่นะครับเดี๋ยวเราก็ฟังนะครับว่า ฟิล์มเขาจะแถลงข่าวยังไงนะฮะนะครับนะส่วนกรรชัยก็มอบหมายให้ทนายไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เนี่ยผมคุยกับทนายตุ๋ยนะบอกไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วครับพี่เดครับ นะพรรคพวกกันทั้งนั้นนะเดี๋ยวก็ดูนะ ว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงนะจะโดนข้อหาอะไรยังไงบ้างนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่อยู่ในความสนใจของประชาชน นะครับ นะ นะครับ เข้าใจนะ นะครับ ก็นะครับมีอะไรบ้างวันนี้ข่าวก็ข่าวทนายตั้มนะ ข่าวอ๋อตีลี่ฮวงจุ้ยตีลี่ฮวงจุ้ยได้ข่าววันนี้พาตัวไปส่งศาลนะครับ โดนข้อหาเรื่องอะไรฉ้อโกงเป็น ฉ้อโกงประชาชนแล้วก็ฟอกเงินก็ไม่ได้ประกันตัวนะฮะ ก็เดี๋ยวนี้ทั้งหมอดูทั้งทนายทั้ง นักร้องดีเจ พระเอกนางเอกมาอยู่ในคุกกันเยอะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ฝากให้ทุกคน นะครับอยากให้ทุกคนนะเป็นไงฮะ อย่าไปทำอะไรผิดกฎหมายทำผิดกฎหมายแล้วก็อยู่ในคุกนะครับนะก็ระวังนะฮะ นะครับอันนะดูนะครับว่าฟิล์มรัฐภูมิเขาจะว่ายังไงเดี๋ยวสักครู่ นะครับเดี๋ยวดู นะครับเดี๋ยวก็ดูนะครับว่าสรุปแล้วฟิล์มรัฐภูมิจะว่าไงเขารอแถลงข่าวอีกไม่กี่นาทีเนี่ยครับเดี๋ยวผมก็จะเข้ารายการบันทึกรายการของอาจารย์ยิ่งศักดิ์เขาอาจจะออกวันพรุ่งนี้ นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับนี่ครับ วันนี้กองปราบจับนุและเมียเอี่ยวคดี30 ล้านคดีของเจ๊อ้อย พร้อมรถหรู2 คันตอนนี้กำลังนำตัวไปกองปราบอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วข่าวเก่าก็ไม่มีอะไรนะครับเอาละครับนะครับบ่าย 3:30 ฟิล์มรัฐภูมิแถลงปมคลิปเสียง ยันโดนตัดต่อ นะตัดต่อนี้ไม่ยากครับแป๊บเดียวส่งกองพิสูจน์ ไม่กี่นาทีก็รู้แล้วครับนะครับเอาละครับติดตามกันต่อไปครับเดี๋ยวผมจะเข้าออกรายการบันทึกเทปของช่อง8นะครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ขอบคุณมากครับนะใครมีปัญหาข้อกฎหมายก็สอบถามได้ครับสวัสดีครับ